แล้วก็ใส่นมสดลงไปนะคะ กะทิ
พริกเผา
น้ำพริกเผา อันนี้สีแดงดีมากเลยนะหนูเนี่ยใส่ไหม มันไม่เผ็ดหรอก มันเผ็ดอ่อนๆเทน้ำลงไปเลย
อ๋อพริกทอดตัวนี้ เอานี่ตักได้บ่หรือเอาไหม
ได้เอาอย่าง ไม่เสียหรอก สีมันแดงดีที่ยังไงจ้ะ
อันนี้พริกทอดใส่ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
อันนี้มันบ่เผ็ดแห้งมันเป็นของเวียดนามแต่เผ็ดก็มี
ลงไปเลยค่ะแม่ตัก
เกลือใส่เยอะแค่ไหนคะ
บ่เยอะบ่เยอะใส่ไป อีก พอละ แล้วก็ซีอิ๊วขาว
น้ำตาลก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ผงปาปริก้า
ใส่ผงปาปริก้าเลยค่ะ
พอยังหนู
พอละ ใส่อีกนิดนึงก็ได้เยอะ อ่ะที่มึง
ค่ะ แล้วก็เอาอันนี้ลงนะคะ ทะเลค่ะลง
เนี่ยเราก็ใส่ได้ค่ะตัวนี้อยากใส่มันหอม
เอาใส่รสมักอะไรก็ใส่ไปละ ใส่พริก ใส่ผักขึ้นฉ่ายไปนะคะ มักอะไรก็เอานั่นใส่เนาะ ลืมข้าวโพด ใส่ไปโหระพาพริกลงผักลงไปนะคะ แล้วก็คน เสร็จแล้วค่ะ
อาหารเสร็จแล้วค่ะทุกคนเป็นไดแน่คะหน้าตาน่าอร่อยหรือเปล่า วันนี้เป็นวันหยุดที่น้องสาวมาทำอาหารให้กินนะคะ2วันเต็มๆค่ะทุกคนเปรี้ยวกินจนว่าจุก นั่งกิน2-3ชั่วโมงนะค่ะแซ่บหลายนะคะ พอทานอาหารกันเสร็จนะคะทุกคนเราก็พากันมาเตรียมตัวเปิดของขวัญค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศการเปิดของขวัญเฮาเนาะค่ะจิบไวน์ไปด้วยแล้วก็พูดคุยกันแฟนเปรี้ยวค่ะจับของขวัญนะคะเปรี้ยวก็มีของขวัญให้เล็กๆน้อยๆค่ะบ่มีหยังหลายเพราะเฮ็ดให้มีสีสันเฉยๆค่ะเป็นปีแรกของหลานสาวที่มาอยู่สวีเดนในช่วงคริสต์มาสนะคะก็มีของให้เล็กๆน้อยๆแล้วก็กินนะคะเพราะให้รู้สึกสนุกสนานนะคะทุกคนนี่แหละค่ะคือวิถีชีวิตต่างแดนนะคะในวันเทศกาลคริสต์มาสของเฮาก็บ่ได้อิหยังหลายค่ะ
ของขวัญกันนะคะ อันนี้ของคุณลุงอ๋อ เปล่ายังคักแกะ ค่อยๆในแม่ อย่าเฮ็ดแห้งหลาย นะ จะมีอยู่คนหนึ่งที่ได้สองซองลูกเกดนี่หว่าได้สองซองคนเดียว
บรรยากาศค่ะในครอบครัวนะคะนี่แหละค่ะทุกคนหลานก็กำลังโตเป็นสาวนะคะทุกคนนี่ก็เป็นของขวัญน้องสาวซื้อให้แฟนเปรี้ยวนะคะเพิ่นดีใจหลายนะคะเป็นของขวัญที่แฟนเปรี้ยวชอบมากเลยค่ะแต่แฟนเปรี้ยวก็จ่มเด้อค่ะโอ้จะแม่นซื้อให้แพงน้องเปรี้ยวเราเป็นคนซื้อของ
ใช่ เอาอย่าวางลงพื้นนั่นละเถ่า พี่เล เอาใส่ดังเอาใส่อีหยังมันสิ ลอกสิว สีดำ
ขวัญให้คนเราจะซื้อของดีๆให้ไปเลยนะคะแต่แฟนเปรี้ยวเราเป็นคนค่อนข้างบ่ค่อยอยากซื้ออิหยังให้ตัวเองนะคะปกติเขาก็จะได้ของขวัญจากน้องเปรี้ยวทุกปีคือหมวกจังซี่นะคะ
Vill du inte öppna? อ๋อ barnen fått paket också. Oj, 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 oj.
<laughs> ถูกใจหลายค่ะทุกคนว่าจ่มอยู่นั่นละโอ้จะแม่นแพงจะแม่นแพงเขาซื้อให้ดีเด้อค่ะของมียี่ห้อแล้วก็อันเว้าง่ายๆเนาะจับก็นุ่มนะคะนุ่มแล้วก็เป็นผ้ากำมะหยี่ถูกใจเพิ่นหลายค่ะแต่ก็จ่มแต่ราคาแพง
อีหยังวะอีหยังวะ โอ้ยยิ้มละด้วย
<laughs> แฟนเปรี้ยวนี่แหละค่ะทุกคนเป็นจังไดนะคะบรรยากาศหวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขในวันคริสต์มาสนะคะเปรี้ยวเองเปรี้ยวก็มีความสุขที่เจอลูกเจอหลานนะคะโดนๆเที่ยส่วนมากก็จะเฮ็ดแต่งานนะคะทุกคนนี่แหละค่ะได้กินอาหารน้องมาเฮ็ดให้กินก็กินจนจุกค่ะทุกคนจุกจนนอนบ่หลับค่ะแน่นท้อง
อ้วนมาก ขอบคุณมากครับ ใช่
<laughs> นี่แหละค่ะเขาเอิ้นว่าชีวิตบ่มีความพอดีเนาะค่ะส่วนแฟนเปรี้ยวก็ได้ของขวัญจากเปรี้ยวอีกชิ้นหนึ่งนะคะก็เป็นแก้วค่ะทุกคนแก้วดื่มน้ำชานะคะแฟนเปรี้ยวอยากได้แก้วชาที่ใบใหญ่ๆนะคะ
ลุงไม่ชอบให้ตังค์ ปอเซีย ปอเซียจับ double นะจับใหญ่จับใหญ่
ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมเอาตังค์เอาไปหาตังค์มาไปหาตังค์มาขูดเร็ว
ไม่มี เดี๋ยวป้าเอาให้เดี๋ยวป้าเอาให้
Den du får inte dela, det är samma paket.
โอเค
มันเป็นแบบ double
อันเด็ก5 ขวบ
Kanske ni är miljonärer just nu.
นะ
โอ้โหอันนี้ไม่ได้เลยอ่ะ
คนอยู่นี่เขามาขูดทิสขูดอย่างกัน
โอ้โอ้มีทีวีด้วย แต่ไม่ได้
ลูกเกดรู้ไหมถ้าได้3 อันทีวีได้ออกทีวีนะลูก
จริงเหรอใช่
เออแล้วเป็นรุ่นในนั้น
Jag har aldrig sett någon skrapa så fort.
โอ้ ย
<laughs> ลูกบอกว่าฉันไม่เคยเห็นใครขูดไวขนาดนี้เลย
Det är som man tittar video fast forward.
อันนี้ก็เสียตลาดกันบ้างอะเอ้ดูอบน้ำแม่
Den är din?
อยู่แม่นดู
Nej,
ท้อดิน
du ska öppna själv.
ไม่ได้อีกคนละอันเร็ว
<laughs>
ก็ไม่เป็นไร
นี่ของเปรี้ยวนะจ๊ะ จากน้องสาวค่ะดูอบนะอบเม
นี่ไงสามอันทีวีสามอันหนึ่งสองสามนี่ไง
ไหน
ไหนมันคนละใบมันต้องอยู่ใบเดียวกันสิลูก
<laughs> กันดูอบนะว่ายาโฟ
ถุงเป้า
เอ้ยท่านเทนนะท่านเทนนะ ข้างส่วนดอกท่าถือเนี่ย เฟเซียว่าฮอบีอินเน่ โอ้ ชูอะไรเด้
เอ้ยเป็นน้ำหอมแถม
มิสดิออน้ำหอมแถม อ๋อ หอมเนี่ยชอบ ได้ลิปสติกด้วย Tack snälla gumman สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน บรรยากาศ สดชื่นอีกหนึ่งวันค่ะทุกคน โอ้ยว่ามีเก
1 องศาเองนะวันนี้
Asså.
โอ้ยโยโยโยสเต็งหนูโอเค
Ja.
ให้ดู
ลูกเกดวันพฤหัสหิมะตก8
อย่างเพิ่นบอกกับยายเพิ่นยาเพิ่น ต้องไปตัดวิดีโอ เจ้า เจ้าไก่ อาหารเมนูตอนไว้เด็กเขาตัวนี้ แกงปลานะคะ อันนี้ก็เจ๋วนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมช่องของเปียวนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ ที่เปียว พากันเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะคะ ในปีนี้เป็นปีแรกที่หลานสาวมาแล้วก็น้องสาวมาฉลองด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็นปีแรกที่หลานสาวเปียวมาอยู่สวีเดนนะคะ ที่ได้เฉลิมฉลองกับเฮานะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะคือความสุขเล็กๆของเปียวนะคะ เปียวก็มาแบ่งปันให้ทุกคนได้ชมนะคะน้องสาวทำอาหารให้เปียวกินวันแรกเป็นแกงเห็ดค่ะทุกคนใส่ไข่มดแดงนะคะ วันที่2กับเป็น กุ้งถังค่ะ แล้วก็มีอาหารทะเลนะ วันที่ 3 ค่ะ ทุกคนก็เฮ็ดอาหารเช้ากินกันนะคะ ทุกคน ก่อนที่น้องสาวจะกลับเนาะค่ะ ก็เฮ็ดพวกอันอาหารง่ายๆ ผัดผักนะคะ แล้วก็เฮ็ดพวกตำแจ่วนะแม่ค่ะ ตำแจ่วไข่นะคะ ต้มไข่แล้วก็มาตำแจ่ว หลานสาวอยากกินนะคะ แล้วก็ทอดกุ้งฝอยนะคะ เอากุ้งฝอยมาผสมกับพริกแกง แล้วก็เอามาทอดนะคะ เป็นอาหารย้อนวัยในสมัยตอนที่เราเป็นเด็กน้อยนะแม่ค่ะทุกคน อันเปรี้ยวกินฝีมือเจ้าของหลายก็เบื่อนะแม่ค่ะ พอน้องสาวมาเฮ็ดอาหารให้ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะ แล้วก็มีแกงป่าด้วยนะคะ แกงป่านะคะ ใส่ลูกชิ้นปลา แล้วก็ใส่ปลาแซลมอนนะคะ เอาปลาที่เฮามีนะคะ เพราะว่าเปรี้ยวบ่มีปลาเนื้อขาวในช่องแข็งนะคะ ก็เลยเฮ็ดเมนูตามที่เฮามีนะคะ ทุกคนรู้บ่ น้องแกงไว้ให้หม้อบักใหญ่ส่ำพี้ล่ะค่ะ แฟนเปรี้ยวเห็นเด้ โอ้ย เปรี้ยวเลยว่า สงสัยสิได้กินเป็นอาทิตย์พุ้นละ เลยว่าจั่งซี้นะคะ แฟนเปรี้ยวเด้ โอ้ย สองมื้อเท่านั้นละหมด <laughs> ทุกคน เปรี้ยวก็กิน กิน แบบเฮากินอาหารฝีมือเจ้าของโดนๆ หลายมันก็เบื่อเนาะค่ะ เพราะมีคนมาเฮ็ดให้ บัดนี้กินข้าวเจริญอาหารน่ะแหมค่ะ กินจนแบบปวดท้องทุกคน ทุกชั่วโมงแบบต้องไปกินน่ะแหมค่ะ โอ้ยเนาะ นี่แหละค่ะ คือความสุขของคนเฮาอายุหลายมา ความสุขก็คือกินอิหยังอร่อยๆ นะคะ ได้กินอิหยังแซ่บๆ ถูกปากเจ้าของ ได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็เตรียมตัวทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ เปรี้ยวก็หยุดทั้งหมด 4 วันนะคะ วันอังคารเปรี้ยวก็จะได้ซักผ้าเก็บผ้าให้ดูแลบ้านนะคะ ก่อนที่จะเตรียมตัวไปเฮ็ดงานในวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นจั่งใดแน่คะ อันวันหยุดของทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขนะคะ เปรี้ยวเองเปรี้ยวก็มีความสุขได้เฉลิมฉลองกับครอบครัว ได้กินอาหารอร่อยๆ ได้พูดคุย ได้หัวเราะ แล้วก็ได้ดื่มอันไวน์ของคนสวีเดนนะคะ เป็นไวน์ที่ต้มนะคะ ต้มแล้วก็อุ่น แล้วก็ดื่มคู่กับถั่ว แล้วก็แอปเปิลตากแห้งค่ะทุกคน แล้วก็ลูกเกดนะคะ เป็นลูกเกดตากแห้งนะคะ องุ่นตากแห้งนั่นแหละค่ะ ถ้าเปรี้ยวเว้าผิดเปรี้ยวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> เป็นองุ่นตากแห้งนะคะ เรามาผสมกับเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีรสชาติออกหวานๆ นะคะ แล้วก็เครื่องเทศสมุนไพรของเขานะคะ เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เขาก็จะดื่มแบบร้อนนะคะ จะไปต้มนะคะ เขาเอิ้นว่าเกริกนะแม่ค่ะทุกคน ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ ก็จะมีทั้งมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ แล้วก็บ่มีแอลกอฮอล์นะคะ พวกเปรี้ยวก็มาผสมกับไวน์นะคะ ไวน์ที่มี 14% นะคะ แอลกอฮอล์ ก็อร่อยไปอีกแบบนะคะทุกคน นี่แหละค่ะความสุขเล็กๆ ของสาวอีสานในต่างแดนนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะมีความสุขในวันคริสต์มาสเช่นกันนะคะ ดูแลสุขภาพ เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็รับชมช่องของสาวอีสานในต่างแดนเปรี้ยวสวีเดนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายนะคะ